ซึ่งทุกคนครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Meme Sea กันอีกแล้วนะ ซึ่งก็คราวนี้จะไม่เล่นปกตินะ ก็คือผมจะเล่นแบบตั้งแต่เลเวล1ถึง1ไม่อันนั้นมันเยอะเกินไปเอาถึง25ไม่ก็28นี่แหละที่ผมจะเล่นตะกี้อะไรนะครับ ก็คือประมาณนี้แหละนะก็แบบนี้ก็จะเป็นแบบที่ผมมาเล่นแบบ ซนๆเลย นะครับทุกคนก็ตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมมาแล้ว แล้วก็ดูตัวละครผม ผมเปลี่ยนตัวละครใหม่นะ <coughs> สงสัยคราวนี้จะตัดต่อดีอย่างแน่ชัดแน่นอน ทุกคนครับเราต้องเดินนะครับ ต่อยเอาไว้ก็หน้าจอดับทันที ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ในแมปแล้วนะ ซึ่ง แถวนี้มันชุลมุนมากเลยเพราะว่ามีแต่คนมานะ ต่อย โอเคเลเวลเพิ่ม <coughs> ช่วงนี้เป็นหวัดนิดหน่อยนะ อย่าแย่ง อย่าแย่งสิ โอเค ผมไม่ถูกแย่งหรอก นะครับทุกคน โอ้ไม่ก็ผมโดนเพื่อนแย่งนะเนี่ย ต่อยฟอปป้าฟอปป้าตายนะครับ ทุกคนนะครับ ทุกคนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะ เราก็ต้องต่อยมอนฟาร์มเวลไปเรื่อยๆนะ ซึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตะกี้ผมเหมือนเห็นอะไรบางอย่างแล้วต้องนี่ต่อยฟอกบ้าก่อน <coughs> นะครับทุกคน <coughs> ซึ่งตอนนี้นะก็เป็นเวลาที่ดีมากเลย เพราะว่าตอนนี้ผมเจอเพื่อนคนหนึ่งนะเขามาต่อยช่วยผมแต่ว่า ผมต่อยฟอปป้าไม่ได้อะนะครับทุกคนเสียงรถเนี่ย โอเค เป็นคลิปแรกที่ตัดต่อดีที่สุดเลยมั้งนะ ต่อยฟอปป้า แกไม่รอดแน่ๆ <coughs> หรือแกอาจจะรอดก็ได้หรือฉันอาจจะตุยก็ได้ โอเค ตุยจริงๆครับ มีคนมีหมา มีหัวหมาไข่ด้วย เป็นหมาดอสนะ ก็ไปแล้ว <coughs> แล้วก็ทำการต่อยไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่ามันจะ drop อะไรสักอย่างหนึ่งมาให้ผมแหละ มันไม่ drop หรอกครับ มัน drop แต่เลเวล100ก็คือ คลิปนี้คือคลิปที่ดีที่สุดเท่าที่ทำมาใช่ไหมเนี่ย <coughs> ไปก่อนเลย กระโดด แล้วก็ทำการต่อย แล้วก็ทำการใช้หมัด ต่อยแค่นี้ ก็ quest เสร็จแล้วนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้แหละแต่สำหรับ Meme Sea แต่ว่ามันก็ยังไม่จบนะ เพราะมันยังเหลืออาวุธอีกอาวุธหนึ่งใช่ อันที่ผมอยู่ตรงนี้แหละ ก็กดคลิกไปเลยนะ กดคลิกให้ถึง1,000ครั้ง แต่ตอนนี้ผมก็กำลังจะกดนะ กดไปเรื่อยๆ กด2นิ้วก็ได้นะ กดสองนิ้วก็ยังได้นะครับทุกคน แต่เห็นขีดตรงนี้ไหมครับ มันยังไม่นั้นเลย ใช่ มันยังไม่นั้นจริงๆ ซึ่งก็มีเพียงแค่วิธีเดียวเท่านั้นนะที่เราจะสามารถทำแบบมันได้ก็เพียงแค่ ทุกคนนั้นต้อง subscribe ผมถึงมันจะถึง 1,000 ครั้ง ทุกคน subscribe หรือยังครับ ถ้ายังผมนั้นจะไม่สามารถกดถึง 1,000 ครั้งได้ subscribe เดี๋ยวนี้เลยครับ ซึ่งก็ตอนนี้ทุกคนกดกันหรือยังครับ ถ้าทุกคนไม่กดผมจะเสียใจมาก แต่ลาวาฟอปป้า มันไม่ได้ถึกหรอก โอเค ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลามานิดนึงแล้วนะ ซึ่งก็มีคนมาอยู่แถวๆนั้น แล้วก็ใช้อาวุธฟอปป้ากันเยอะมาก มันมีคนจะตีผมนะครับทุกคน มันมีคนจะตีผม ซึ่งตอนนี้นะก็มันก็ถึง 1,000 แล้ว แล้วก็ได้อาวุธมาแล้วด้วย มีนูบด้วยนะข้างแถวๆนั้นมีนูบด้วย อัพอะไรไม่ได้เลย อาวุธฟอปป้ามาให้ฉันทำไมม่วงกัน ได้อาวุธฟอปป้ามาแล้วนะ ซึ่งผมตอนนี้นะก็จะกำลังจะเดินไปฟาร์มนะ แต่ผมเจอหมาดอช แต่มันไม่ใช่เลเวลของผม ฉะนั้น ถ้าผมไปต่อยมันทีเดียวผมมีโอกาสตายสูง <coughs> ใช่ โอกาสตายสูง นี่มันเกาะฟอปป้าเองนะเพื่อน อย่าเพิ่งตาย ตอนนี้เลเวล 13 แล้วนะ ร้อยถึงเลเวล 20 หรือ 25 ก็ได้ โอเค มันมีแต่คนพูดกันจังข้างบนอะตรงนี้มีต้องสามคนพูดแล้ว เลเวลฟาร์มอย่างเยอะ ก็แน่ๆสิพี่มันเลเวลแค่ 1 เอง เงียบ เงียบ เงียบคำพูดซะน้อง โอเค ต่อย โอเค รอดแล้วครับทุกคน โอเค มันเน้นๆ รออีกแค่นิดเดียวก็ถึง 25 แล้วครับทุกคน ใช้วุธฟอปป้าเนี่ยมันดีจริงๆ ทำไมเราถึงไม่ใช้ตั้งแต่เริ่มต้น ก็จริงนี่พี่ เพราะว่าพี่เพิ่งไปเอามาแล้วใช้หมัดนี่ อย่าพูดครับ โอเค ตรงกลางนี่แหละดีสุด โอเค เลเวล 24 แล้ว อีกแค่นิดเดียวครับทุกคน อีกแค่นิดเดียว โอเค เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยแล้ว โอเค 25 แล้ว ฝากกดไลค์ subscribe เป็นกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฟอปป้าตัวนี้ใช้ดีใช้เงินดีจริงๆ เดี๋ยวเลเวลต่อไปจะเอาให้ถึง 50 เลยให้ได้นะ แล้วเราก็จะไปสุ่มผลกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกระดิ่งกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย